สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ
เฮ้ย
ก็อยู่กับผมช่องในโพธิชาแนลนะ
เสียงพี่นายเปลี่ยนไป
เอฟ ซี
พี่นายพูดเบาจังเลยไม่ได้ยิน
อ๋อ
มันชัดเจนเกิน
เออ เหรอ
ผมพูดแรงไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ เอ่อเสียงดังเกินเหตุ
เอฟ ซี จะตกใจใช่ไหม
วันนี้เรามีเมนูอะไรน้องปอน
มีหมกหน่อไม้
ผมมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
เหรอ
เออ
อืมเอาแล้ว
วันนี้เรามีเมนูก็คือหมกหน่อไม้แม่ของ
วันนี้ผมก็ขอวิวเขาเลยนะ
นะ แม่ของพี่บ่าวนะ แบ่งมาให้นะ
บ่าวมา
เอฟ ซี แล้วก็มีต้ม แกงหรือเปล่านี่
ครับสวัสดีครับ
ต้ม ต้มขาหมูเอ้ยขาขาวัว
วัววัววัว
ต้มขาวัวใน เอฟ ซี อ๋อต้มหัววัว
อุตส่าห์
แล้วก็แจ่วในเอฟ
อุตส่าห์พูดให้ดูดีแล้วเชียว
ซี และนี่ก็เป็นอ่า
วันนี้แอบเขากินข้าวเลย
เป็นอ่าแกงอ่อมใน เอฟ ซี อันนี้เป็นแกงอ่อมเนื้อใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็เราจะมากินข้าวร่วมกันอย่างมีความสุขนะ เอฟ ซี
สนุกสนาน
นะครับ
เอาสูพัดลมไปทางคุณลูกคุณพ่อ
เราจะไม่กินข้าวร่วมกัน
นะผมก็
ผมก็ถ่ายไว้เดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมมาเอาพริกด้วยนะผมนะ
เจ้าราถึงขั้นขอถ่ายเลยเหรอ
เออ
อืม
มีคอเขาก็ไม่ให้กิน
น่าสงสารมากเลยเนาะ
ก็ขออนุญาตนะฮะ
ตอนเขากินเขาไปให้เลยถือมาเลย
กินเข่าเด้อพี่น้อง
เขาไม่เรียกเลยสิ
ไม่เรียกอะไร
กินเข่า พี่บ่าว
อย่ามาหาดราม่าใส่ค่อยเด้อ
มีกล้ามยอมเรียกเลย
ไปเถอะ
เราก็จะมากินข้าวนะ
เอ๊ะทำไมของเรามันใกล้กับเพื่อนเลย
อืม
ไม่รู้
นี่นะ เอฟ ซี
มาเลยเร็วพี่มหานี่กินหมกสมอง
คือ
โอ้สมองมันเยอะแล้ว
ใคร ใครที่ไม่มีสมองเนี่ยมา
ฮะ
สมองเยอะแล้ว
กินได้เลยนะ อ่ะ
รอดูนะว่าใครจะกินคนแรก
อ่า หมกสมองเอฟซี
มันกินก็ได้แต่ว่าไม่มีสมอง
ใช่ เพราะฉะนั้นเราแตะอย่างอื่นก่อนนะ
นะ เอฟ ซี มากินหมกสมองท่านผู้ชม
ไอ้พี่นายเริ่มพูดดังขึ้นดังขึ้น
เย็บ อ่า
เอาคนเคยเคยพูดดัง
ผมเอาเอาให้หมอเขาผ่าตัดไม้ใส่ลำคอ
ไปผ่าตัดมายัง
มันก็เลยพูดแรงไม่ได้ตอนนี้
ไอ้ก้าวดู
เดี๋ยวเช็คเช็คสมองดูก่อน
ผมไม่กินสมอง
นี่
มันไม่ค่อยเหนียว
อันนี้คือหมกสมองนะ เอฟ ซี
นี่เอฟไทยเอฟไทย
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เริ่มมีสมองแล้ว
อืม
เริ่มคิดได้แล้ว
ดูเอาช้อนนี่ตักนะเออ
อืมมันอยากเหลวนะ
อืม อืม
อืม
อืม
เราต้มเลยเมื่อคืนเนาะ
อืม
อืม กินข้าวด้วยกันนะ เอฟ ซี
กินสมองด้วยกันปะ
อือหือ ผมไม่อยากจะพูดบรรยายเยอะ ให้ดูปากเอา อือหือ
ให้ฟังเสียงบ่
หมูอันนี้นะเราซื้อตั้งแต่วันนั้นแหละที่ออกตังค์กันคนละห้าสิบ ยังเหลืออยู่นะ
อืม
อือหือ
วันนี้เราจะเอาไปตำบ้านแม่วันนา
ตามตะไคร้เนาะ
อืมตำตะไคร้
เออไอ้พีตามตะไคร้เรา
ตอนเมื่อวานนี่ก็แซ่บเลย
อร่อยเนาะ
วันนี้เราต้องคิดว่าจะกินข้าวเที่ยงกับอะไร
น้ำว่ามีตำตะไคร้นั่นสิ
ไม่ไม่
อ่ะเออเออถามถาม
ตำกับกล้วย
ถามเป็นทางการเราเหลือเงินกินข้าวกองกลางเหลืออยู่เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
กี่
วันนี้วันนี้สุดท้ายเลย
กี่กี่วันแล้วเนี่ยเราเงินงบห้าร้อยเนี่ย
อืมไปทำบ้านกี่วันแล้วล่ะ
สี่วันงบห้าร้อย เหลือเงินอยู่ร้อยแปดสิบ อือหือซื้อกับข้าวมาดมหรือไง
อืม
อือหือ สุดยอดเลย เอฟ ซี มากินข้าวนี่
งานหมูซื้อร้อยหนึ่งกินสองวันสามวันแล้ว
ท่านผู้ชมอันนี้คือกระดูกอ่อนนะ อันนี้คือกระดูกอ่อนเดี๋ยวผมจะกินให้ดู
ยังไม่หมดนะ
อือหือ
กินได้อีกตอนเย็น
กระดูกอ่อน
อืมเราจะห่อใส่ถุงไป
ก็ ขอแจ้งให้ เอฟซี
เดี๋ยวไปตัดตะไคร้ก่อน
เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทราบนะ
ไม่เห็นมีตะไคร้เลยบ้านเพื่อนอ่ะ
อืม
แล้วก็พี่เอกนะทราบในคลิปนี้เลยว่า เงิน
อืมลงละไม้แล้ว
ค่าข้าวของเราเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับงบห้าร้อยบาทนะ เอฟ ซี ซึ่งหน้าวันนี้น่าจะเสร็จพอดีน่าจะพอดีหมดเนาะ
ไม่เราใช้แค่วันละหกสิบ
ใช้แค่วันละหกสิบอาจ
ไม่หมดแล้ววันนี้น่ะวันนี้เราจะห่อตะไคร้มะเขือไปแล้วก็
อาจจะ อืม
สองวันแล้วนะหมดหกสิบวันนี้
เดี๋ยว เอฟ ซี งบตัวนี้อาจจะได้ไปทำในห้องน้ำหลังต่อไปอีกเหรอ
ไม่แล้วก็จะเหลือก็จะซื้อ
อืม
หืม
พวกเป๊ปซี่อะไรก็ได้ให้มันหมด
อืม
วันนี้สรุป
ค่อยจะไม่ถือไว้
สรุปเงินค่ากับข้าวเราห้าร้อย
แสดงว่าวันนี้เราจะได้เป๊ปซี่กิน
เราจะกินให้หมด
อืม
ภายในวันนี้ร้อยแปดสิบบาท
อืม
ไม่ก็ไอติม
ในสิ
อืม
ตกลงตามนี้นะทุกคน
มันละห้าบาทมันจะอ่อน
อืมตามนี้
ก็คือ ก็คือเงินเงินที่ทำห้องน้ำหลังนี้ก็เหมือนกันเราจะเคลียร์ให้หมดก็คือถ้ามันเหลือนิดๆหน่อยๆเราจะซื้อพวก อ่าสบู่ยาสีฟันให้กับคุณแม่วรรณาไปเลย
อืม
แล้วก็ ถ้าเงินค่าข้าวเราเหลือเราก็จะซื้อเป๊ปซี่เครื่องดื่มให้มันหมดไปเลยแต่ดูท่าทางแล้ว
อืม
ซื้อกับข้าวก็หมดอยู่
หมด อืม
ร้อยแปดสิบก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม
กินไหวไหมพี่บ่าว ไหวเนาะ แต่เมื่อวานเมื่อวานซื้อคาราบาวไปยังเหลืออยู่ในรถอยู่
อันนั้นเงินค่อยอันนั้นน่ะ
อืม
อืมเงินเงินรางวัล
ไม่เกี่ยวนะอันนั้นค่อยเลี้ยงเองเงินที่ค่อยรับรางวัลนะ
เหรอ
อืม
เงินรางวัล
เงินผู้โชคดีนี่ไงพี่บ่าวกำลังจะไปหาคาราบาว
เจ็บปะ
อืม
อือหือถ่าย
อืม
อืม
ทีน่ากินจังเลย
กิน
มา
ทำไมสาวคาราบาวไม่คอมเมนต์ผมเลย
น่ากิน
อืม
เหรอ
อืม
เพราะว่าไง
อืม
คอมเมนต์พี่นายอยู่นะ
บ่
เขาคอมเมนต์ช่องใหญ่ไง
อืม
โอ้โหแต่แล้วเขาเล็กเกินหมดสิทธิ์เลย
อืม
ใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ครับรอครับรอครับผมสวัสดีครับ
ช่องเล็กได้ออกอากาศ
ก็ เคลียร์ประเด็นกลางวงข้าว
อืม
นะ เอฟ ซี
เรื่องอะไร
เรื่องเงิน
เรื่องค่ากับข้าว เคลียร์ประเด็นเรื่องเงิน กลางวงข้าวเงินค่ากับข้าวเราห้าร้อยบาทเหลืออยู่ร้อยแปดสิบ นะอันนี้คือต้องแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันทุกวันนะ
อืม
แล้วก็เวลาไปก็ไปกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็จะบอกกันตลอด นะว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่กินหมดไปเท่าไหร่ นะ มันจะได้สบายใจแบบ เพื่อนๆก็จะได้แบบไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะ กินด้วยกัน นะ นี่เราก็ห่อไปได้นี่กับข้าวเรานี่
อืมวันนี้ฟ้าครึ้มนะเนี่ย
นะ โอ้ยแบบนี้แหละบรรยากาศดีเหมาะกับการทำ
อาหารพวกนี้ต้องกินร้อนๆ
อือหือโอเค
เรา เอาไว้ในหม้อแล้วตอนเย็นเราก็กลับมาเปิดแก๊สอุ่นตานี่นะลิ้นนะ
อืมผมจะลองลงเออกินลิ้น
อืม อืม
ผมจะลองลิ้น เอฟ ซี พี่บ่าวใครเรียกพี่บ่าว เออเออเออกำลังไป
อะไรเขาคุยแต่เขาคนละเรื่องเนาะ
เหรอ
อย่าไปเออมั่วซั่วเด้อ
เอาไหมลูกปืนเออเออว่ะ
ร้านร้านร้าน ส่งร้านไปโรงเรียน
อือหือชิมก่อนอันนี้ ยังไม่ได้ชิมเลย นี่มันคืออะไรเนี่ย หมูเหรอ
อืม
เขาบอกว่าหมูออกคนละห้าสิบตั้งสองวันแล้ว ยังเหลืออยู่ ในตู้เย็น เหลือได้กินอีกมื้อหนึ่ง
อือหือ เอฟซี
ดูกล้องก่อน อีกแป๊บเดียว เมนูโปรดปราน
ผักบงแมงผักหอมเนาะ
ตั้งตั้งแต่ชื่อเรื่องไม่ไม่เท่เลยวะ
อะไรพี่บ่าว
วันนี้นะคาดว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่าจะฝนตกนะ เอฟ ซีแต่ว่าภาวนาขอให้
อืม
มันตกช่วงเย็นก็ดี
นี่เขาก็จะใส่ตู้เย็นเอาไว้ย่างต่อตอนเย็น
อือหือ เอฟ ซี ทุกท่านผมก็กินสมอง
อืม
อืมอืม อร่อยนะ อ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอฟ ซี มากมาย นะดูคลิปเสร็จแล้วก็ฝากกดติดตาม
แปดแล้วเหรอ
นะนัยโพธิด้วยนะครับผม แล้วก็วนๆไปดูให้กับช่องเพื่อนๆหน่อยเนาะ นะฮะบาวเตโซเอกกี้ซียูแล้วก็โกโกไลท์นะฮะฝากไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วย เอฟ ซี นะช่องผมเนี่ยคนดูพอมีอยู่แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฝากไป นะ กดเลิกติดตามเพื่อไม่ใช่กดติดตาม
อืม
เลยตามอ่ะ
เออ
เดี๋ยวดังแล้วแยกวงอ่ะ
นะโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไป
ค่ะ